psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ เอ็มเทค ชัดชัวร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ รายการ SatAnswer ครับชุมชนคนดาวเทียมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโหปีนี้ก็คือเป็นร่วมเป็นปีที่สี่แล้วอาจารย์
ครับ
ทำกันมาจนกระทั่งไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
<chuckles> ทำไมอะ
แต่แน่นอน
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ <chuckles>
แต่แน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือไม่ใช่เพื่อนช่างดูอย่างเดียวแล้วตอนนี้
ครับ
รายการ SatAnswer ของเรานะครับก็คือเป็นชุมชนสำหรับคนที่เป็นคนใช้จานดาวเทียมทั้งหมดเพราะว่าจะต้องมีการอัปเดตเรื่องราวของช่องรายการใหม่ๆ
ใช่
บางคนมีการกิจกรรมนะครับแล้วก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะช่องรายการเนี่ยต่างคนต่างก็ต้องสู้กันด้วยคอนเทนต์
ใช่ ครับ ใช่
อ่าพอมาสู้กันเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมเขาจะมีการประชาสัมพันธ์เขาจะมีรายการใหม่ๆเขาก็จะมาบอกเรา
ใช่
เราก็มีหน้าที่เป็นสื่อกลางครับที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยได้รับทราบข่าวสารกันอย่างทั่วถึง แต่แน่นอนครับคือทุกทุกเดือนเนี่ยเราจะมีอาจารย์สมพรธีโรจนพงศ์มาให้เขาเรียกว่าอะไรมาแชร์ข้อมูลบางอย่างนะครับ เกี่ยวกับช่าง
มาแฉ
อ่ามามาแฉนะครับอันนั้นคือให้มดดำไปทำผมคิดว่าอาจารย์แชร์ข้อมูลดีกว่า
<laughs> เออ ไม่ได้แฉนะครับ
นะครับ
เพราะไม่มีอะไรจะแฉ
ไม่มีอะไรจะแฉ
ครับ <chuckles>
ก็คือมีแต่จะมาอธิบายแล้วก็มาแลกเปลี่ยน
ครับ ใช่
ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือการมาแลกเปลี่ยนข้อมูลหลาย ๆ อย่างของอาจารย์เนี่ยมุมมองของอาจารย์ก็จะมีมุมมองที่แปลกไปนะครับคืออ่าก็อย่างที่บอกก็ไม่ได้ว่าส่งเสริมหรือไปสนับสนุนใครแต่สิ่งหนึ่งที่ช่างหลายคนถามมาเนี่ยอาจารย์ก็จะมาตอบให้
ครับ ครับ ใช่
และผมผมคิดว่าคือสิ่งที่เราได้ประโยชน์เลยนะเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนค้าจานดาวเทียม
ใช่
มาดูอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวจะได้แง่คิด
ใช่
วันนี้มีอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งดูเหมือนจะไกลตัวแต่บางทีก็ดูแบบใกล้ตัว
ครับ ใช่ ใช่
และบางทีมันดูเหมือนใกล้ตัวแต่มันก็ดูไกลตัวนะ
<chuckles> ใช่
เออมันเป็นเรื่องอะไรเริ่มงงแล้วใช่ไหมอ่า
เริ่มงงแล้วใช่
ทีวีดิจิตอล
นั่นแหละคุณถนัดนั่นแหละพี่ชัยถนัดมากเลย
นี่แหละถนัดคือสับหลอกให้งงๆนะ
ถนัด <chuckles> สับขา
จริงๆแล้วคือเราก็งงกันเอง
ใช่
ทีวีดิจิตอลที่
เออ
มีคนกำลังกล่าวถึงค่อนข้างเยอะ
โอ้ ใช่ครับ
แล้วอย่างที่บอกหลังจากที่เราทำเทปที่แล้วไปว่าเนี่ยอนาล็อกดิจิตอลเป็นยังไงคนเริ่มเข้าใจก็มีคนถามกันเข้ามา
ใช่ ใช่
ค่อนข้างเยอะนะ
ใช่
แต่คราวนี้เพิ่งมีข่าวมาใหม่ละเขาบอกว่ากสทช.ก็จะบอกว่านี่จะมาแจกกล่องให้พวกเราเนี่ยได้ดูฟรีกัน
ครับ อาคูปอง คูปอง
คูปอง
อา คูปอง
ยี่สิบสองล้านครัวเรือน
คือคุณอย่าอย่าไปต่อ เดี๋ยวจะสับสนไปใหญ่เอาแค่คูปอง
อ่า อ่าเดี๋ยว คูปองยี่สิบสองล้านครัวเรือน
อืม ใช่
นะครับ บางคนก็คือตกใจครับ
ใช่
ว่าโอ้โหงั้นต่อไปเราดูทีวีจาก เอช ดี ธรรมดาที่ดูดูอยู่เนี่ยจะกลายเป็น เอช ดี ชัดแล้ว
ใช่
คือที่บ้านไม่ต้องทำอะไรเลยคือเดี๋ยวสักพักมันชัดมันเองเลยอัตโนมัติมีกล่องมา
ครับ ใช่
บางคนก็คือถามว่าเอ๊ะตกลงถ้าต้องมันใช้ไออุปกรณ์อะไรบ้าง
ใช่
ส่วนบางคนครับหลายคนนะรวมถึงผมด้วยไม่ทราบเรื่องเลยครับ
เออ ใช่ <chuckles>
ไปคุยมาเนี่ยปรากฏว่าอย่างที่บอกความเข้าใจคลาดเคลื่อนเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของทางเทคนิคด้วย
ใช่ ใช่
ซึ่งเราคงไม่ได้พูดในแง่ของว่าใครเป็นคนให้ข่าวให้ข่าวยังไงแต่เราจะมาพูดให้พวกเราฟังครับ
ใช่ใช่ ว่าเป็นข้อเท็จจริงคืออะไร
คืออะไรแล้วที่ผ่านมาเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยเขาทำกันยังไงเออแล้วเขาทำกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับแล้วก็ระบบเนี่ยจริงๆสุดท้ายโดยรวมเนี่ยมันจะมาเป็นเรื่องหลักหรือจะเป็นเรื่องรองเพราะว่าการรับชมทีวีต่างประเทศก็มีแบบเขาเรียกว่าสองทางคล้ายๆกับเรา
อาใช่ ใช่ๆ ๆ ใช่ๆ ใช่ ใช่
หนึ่งเสาอากาศสองจานดาวเทียม
ใช่
บางประเทศเสาอากาศนี่คือก็คืออย่างที่บอกมันก็มีแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการอะไรอ่ะอาจจะเป็นเรื่องของหลักการในการจัดสรรความถี่
ใช่
ซึ่งเรื่องพวกนี้เดี๋ยวอาจารย์จะมาพูดให้ฟัง
ได้
ผมคิดว่าเรื่องแรกนะต้องถามอาจารย์ก่อนว่าการที่เราจะต้องทำทีวีทุกวันเนี่ยที่มันเป็นอนาล็อก
ใช่ ใช่
ให้มันเป็นทีวีดิจิตอลเนี่ยมันจำเป็นไหม
ครับ ก็อย่างที่ทางพี่แชร์ได้พูดไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าในเรื่องของกสทช.ขึ้นมาทำในเรื่องของเกี่ยวกับทีวีดิจิตอลเนี่ยจำเป็นไหมที่พี่แชร์ถามก็คือจำมันจำเป็นอยู่แล้วเพราะว่าทรัพยากรถ้าเป็นอนาล็อกเนี่ยนะครับ
อืม
พอมันเปลี่ยนเป็นดิจิตอลเนี่ยมันจะสามารถเพิ่มนะครับในเรื่องของการบีบอัดสัญญาณเนี่ยเพิ่มเข้าไปได้อีกเป็นสิบเท่า
ครับ ครับ โอ้โห
นั่นนั่นเพราะฉะนั้นไอ้ความจำเป็นเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
แสดงว่าคือที่เขาทำเนี่ยหลักการเนี่ยก็ถูกต้อง
ถูกต้องนะครับหลักและเหตุผลเนี่ยมันต้องทุกประเทศก็ทำอย่างนี้หมด
อ่า โอเค
นะครับ
คือหมายความว่าถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนี้เรามีคลื่นความถี่อยู่ประมาณแค่สักเอาไม่ง่ายๆว่าสิบช่อง
อ่าสิบช่อง
เราส่งอนาล็อกเราก็จะได้แค่ทีวีสิบช่อง
ใช่
แต่ถ้าเกิดสมมุติเราจัดสรรความถี่เป็นตัวดิจิตอล
ดิจิตอลก็ได้เป็นร้อยช่อง
เป็นร้อยช่องอ๋อ
ใช่ นี่คือนี่คือที่มาที่ไปว่าที่ทุกประเทศเนี่ยก็ต้องทำอย่างนี้
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับของดาวเทียมเนี่ยทำมาเป็นยี่สิบปีแล้ว
ครับ
เขาของจากอนาล็อกเป็นดิจิตอลเนี่ย
ครับ
ทุกวันเนี่ยที่เรารับอยู่เนี่ยก็เป็นดิจิตอลทั้งหมดถ้าเป็นดาวเทียม
ครับ ฮะ
แต่ของทางภาคพื้นดินเนี่ยมันยังเป็นอนาล็อกอยู่
ครับ
นะครับนี่คือที่มาที่ไป
โอเค
นะครับถามว่าจำเป็นเนี่ยจำเป็นแน่นอนนะครับเพื่อจะให้ความถี่เนี่ยมาใช้งานได้เพิ่มขึ้น
โอเค อ่าคราวนี้ผมถามอาจารย์ใหม่เอ่อเมื่อกี้เป็นเรื่องของหลักการอาจารย์ก็มองว่าเนี่ยคือมันก็มีเหตุมีผลเพราะว่าต่างประเทศก็คือเขาทำกัน
มีเหตุมีผล ใช่
อ่าอย่างที่สองอาจารย์แล้วจริงๆแล้วคือการรับสัญญาณเนี่ยเขาบอกว่าติดตั้งกล่องเสร็จปุ๊บเนี่ยรับได้เลยจริงไหม
ติดตั้งกล่องมันไม่ได้ครับเพราะว่าโดยโดยทั่วไปเนี่ยคำว่าอนาล็อกเนี่ยหรือดิจิตอลเนี่ยมันก็ยังคงต้องมาใช้เสาอากาศอยู่ดี
อ๋
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการบีบอัดอีก
ครับ
ถ้ายิ่งต้องการช่องมากเข้าไปอัดเข้าไปมากเท่าไหร่ ก็จะต้องยิ่งเพิ่มกำลังในการส่งและเพิ่มกำลังในการรับในกรณีที่สัญญาณ
อืม ครับ
ฉะนั้นก็ต้องตั้งเสา เพราะฉะนั้นไอ้การหลีกเลี่ยงการตั้งเสาไม่ได้เลย
อะฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังคงต้องตั้งเสาอากาศอยู่ดีนั่นแหละ ก็คือเสาแบบก้างปลา
อื
ที่บ้านเราเคยใช้เมื่อประมาณ
ม
สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วมา
แล้วที่ถ้าเกิดใครติดจานก็คงจะรื้อทิ้งไปหมดเรียบร้อยแล้ว
อ๋อแน่นอนแน่นอนก็รื้อทิ้งไปแล้วนะครับ
อ้าว โอเค งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาถามต่อในหลักการที่สามนะแต่ผมจะถามเรื่องเทคนิคต่อ
ใช่
ถ้าต้องการติดตั้งกล่อง คือถ้าถ้าต้องการรับทีวีดิจิตอลต้องติดตั้งกล่อง
แน่นอน
แล้วถ้าเกิดอย่างเงี้ย ไอ้ที่เขาบอกว่าเป็นสมาร์ททีวีอาจารย์
ครับ นั่นแหละนี่คือสิ่งที่มันสับสนแล้วก็มันมีการเขาเรียกว่าโจ๊กกันนะครับ
เออ
คือเข้าใจกันผิด
เออ อ่า ว่า
คนที่เป็นทางฝ่ายผู้ให้กฎหรือผู้จะปฏิบัติเนี่ยก็คิดว่าไอ้สมาร์ททีวีเนี่ยรับได้เลยคำว่าสมาร์ททีวีก็หมายความว่ามันเสียบเรื่องของตัวพวกอินเทอร์เน็ตเข้าไปแล้วดูได้ ในนั้นไม่สามารถที่จะมีดิจิตอลทีวีได้
อืม จริง ๆ แล้วคือคำว่า smart ในเทอมของที่ Samsung Sony อะไรก็ใช้อยู่เนี่ยเขาพูดถึงว่าไปต่อกับอินเทอร์เน็ต
ครับ อินเทอร์เน็ต
แต่ไม่ได้ว่ามีไอตัว tuner ทีวีดิจิตอล
ไม่มี รับไม่ได้เลยครับ
ไม่เกี่ยวนะ
รับไม่ได้เลยครับฉะนั้น้เนี่ยคือไม่ใช่ว่าทีวีที่บ้านเป็นเป็นบางท่านนะครับ
โอ
คิดว่าเป็นจอแบน
อืม
พอเวลาส่งปุ๊บเนี่ยนะครับพอดิจิตอลส่งปั๊บเนี่ยก็รับได้เลยอ่ะทุกวันนี้ก็จะบอกให้ประชาสัมพันธ์ให้แล้วกันนะครับ
อืม ครับ
ทุกวันนี้ถ้าใครมีกล่องรับ
อ่า
ที่เป็น set top box
ครับ
ที่เป็นดิจิตอล
ครับ
ของเสาอากาศ
ครับ
ก็สามารถที่จะรับได้ช่องเก้า
อืม
นะครับแล้วก็ไทย พี บี เอส
ไอ้นี่คือเขาเรียกเขาเรียกว่าทดลองส่งแล้ว
ส่งเรียบร้อยแล้ว
อืม
ทีนี้หลายคนก็บอกว่าบางบางท่านนี่ก็ยังบอกว่าส่งแล้วปุ๊บนี่รับได้เลย คือรับไม่ได้นะครับ ท่านต้องมีกล่อง
เออ
และที่สำคัญต้องมีเสา
ต้องมีเสานะ
และที่เป็น ดี วี บี นะ
อ่า
ที ขีด ทู เนี่ย
อ่า
ก็คือเวอร์ชั่นที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะต้องใช้เสาเพิ่มขึ้นอีก
โอ้โห
เพราะว่าเขาบีบอัดสัญญาณแล้วก็ทำเป็น เอช ดี ทำเป็น เอ็ม พี อี จี โฟร์
ที่อาจารย์พูดถึงก็คือบอกว่าระบบการทีวีไอระบบส่งทีวีภาคพื้นดินเนี่ยมันจะมีถ้าเป็นดิจิตอลก็แยกมันเป็นสองอย่าง
ใช่
ที หนึ่ง ก็คือเป็นที่เขาใช้กันมาก่อนหน้านี้นานแล้ว
ใช่เอ็ม พี อี จี วัน เอ็ม พี อี จีเอ็ม
อ่า
พี อี จี ทู
สมัยก่อนตอนที่ว่าเขาเริ่มใช้ สามจี เขามี T ที หนึ่งกันมาแล้ว
ใช่
ตอนนี้บ้านเราเริ่มมี สามจี มา
ใช่
T เข้าไป ที ทู แล้ว
ที สอง
ที สอง
ใช่ไหมครับ
ถ้า ที สอง หมายความว่ากล่องตัว ที หนึ่ง เดิมรับได้ไหมอาจารย์
ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นคนละระบบเลย
อ่า
ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าใครซื้อกล่องที่มันเป็น ที หนึ่ง มา ก็คือหมายถึงว่าเป็นเวอร์ชันหนึ่งแล้วกันนะครับ
อ่า
เวอร์ชันหนึ่งมาเนี่ยรับไม่ได้ เพราะว่านั่นเป็น เอ็ม พี อี จี ทู
แต่ถ้าเกิดว่าใครซื้อกล่อง ที สอง มาแล้วรับได้สองระบบเลยไหมถูกไหม
ที่สองนั่นก็จะรับรุ่นระบบเก่าได้ด้วยนะครับเหมือนก็เหมือน
อ่า
ดี วี ดี กับ วี ซี ดี นั่นแหละ
อ๋อ
ถ้าเราซื้อ เครื่องเล่น ดี วี ดี มามันก็จะเล่น
อืม
วี ซี ดี ได้ด้วยคือเล่นแผ่น วี ซี ดี ได้ด้วย
แต่ก็คืออย่างที่บอกว่ากสทชต้องการจะทำเป็นระบบ ดี บี ที สอง
ที สอง ที ทู
ทีสอง ฉะนั้นคือยังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องมีกล่องใหม่ขึ้นมา
ทีสอง ใช่
เขาถึงประกาศว่าจะมาให้คูปองแล้วก็คือ subsidize ค่ากล่อง
ครับ
อ่าโอเคงั้นผมถามต่ออาจารย์
อืม
มีปัญหาเทคนิคอยู่ด้านหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วคือคนรอบตัวถามมาเยอะมาก เขาบอกว่าบ้านครับปกติติดเสาอากาศเนี่ยมันดูไม่ได้อยู่แล้วเพราะตึกบัง
ใช่ ใช่
ถ้าเกิดเปลี่ยนจากอนาล็อกเป็นดิจิตอลเนี่ย ไอเนี่ยสัญญาณมันจะทะลุมาเลยแล้วก็รับบ้านรับได้เลยจริงไหม
คือสัญญาณที่มันส่งมาเนี่ยถ้ามีตึกบังหรือมีภูเขาบังเนี่ยสัญญาณมันจะ
ครับ
drop ลง
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยมันก็คือข้อดีของดิจิตอลมีอยู่ข้อเดียว
คือ
ก็คือว่ามันจะเรื่องรับสัญญาณที่แรงที่สุดถึงแม้ว่าสัญญาณที่มาเนี่ยจะสะท้อนไปสะท้อนมาก็ตาม
อ๋อ ครับ
ถามว่ามันดีขึ้นมันแก้ปัญหาพวกนี้ได้ไหมมันแก้ปัญหาพวกนี้ได้แต่มันก็ไม่ทั้งหมด
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยผลที่มันดีขึ้นเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อาจจะดีขึ้นแต่สุดท้ายเลยเนี่ยนะครับถ้าเมื่อใดสัญญาณที่มันมาไม่ไหวมันวีคมากๆมันอ่อนมากๆมันก็รับไม่ได้เลย
อ่าแสดง
ถ้าสมมุติเป็นอนาล็อกเนี่ยพี่แชร์ก็จะเห็นเป็นเม็ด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 
อ่า
snow มันก็ยังพอรับได้
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นดิจิตอลเนี่ยถ้าสมมติมันรับไม่ได้มันหายเลยถ้ารับได้ชัดเลยมันมีอยู่สองอย่างแค่นี้เองก็ศูนย์หนึ่งไง
อ่า ครับ อ๋อ แสดงว่ามันไม่จำเป็นที่เออคือมันไม่ใช่เลยนะที่บอกว่าอยู่ๆคนที่มีตึกบังเขาบังพอเปลี่ยนเป็นดิจิตอลมาปุ๊บเนี่ยมันจะทะลุทะลวงไปทุกทุกที่
อืม ไม่ได้เลยไม่ได้เลยครับ
เขาก็ต้องไปตั้งไอ้ที่ว่าสถานีทวนสัญญาณอีกทีหนึ่ง
นี่คือที่มาที่ไปก็คือที่ผมบอกว่ามันมีเงื่อนไขและเวลาเข้ามา
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยดิจิตอลเนี่ยถามว่ามันดีไหมในเชิงของผู้ที่เป็นทางเลือก
ครับ
อ่ะเราเนี่ยไม่ต้องมากนะครับพี่แชร์กับในบริษัท
ครับ
พี เอส ไอ เนี่ยเราทำจานมาก่อนไอ้เราทำเสาอากาศมาก่อนนะ
ใช่
เราเลิกทำไปสิบปีแล้ว
ใช่
คือหมายถึงว่าไอ้ไอ้โรงไอ้โรงงานผลิตเสาอากาศเนี่ยเราเลิกทำไปแล้วอันที่สองเนี่ยก็คือกล่องรับสัญญาณดาวเทียมเนี่ย
ครับ
ก็คือแค่เปลี่ยนแค่ tuner
ครับ
มันก็แปลงมาเป็นตัวเครื่องรับของดิจิตอลได้เลย
แสดงว่าสิ่งที่ไอ้กล่องที่กสชกำลังจะจะบอกว่าจะจะมาเอาคูปองมาแจกเนี่ย
ใช่
ไอ้กล่องเนี่ยถ้าเกิดเราใช้กล่องของเราเปลี่ยนแค่
ใช่
tuner ตัวเดียวนะ
ใช่
รับได้เลย
รับได้เลย
โอ
คือในเชิงของช่างเองเนี่ยก็ไม่ต้องไปคิดมากหลังบางคนก็กลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวไอ้กล่องนี้มาแล้วเดี๋ยวตรงนู้นจะตายตรงนี้ดาวเทียมจะตายผมคิดว่าอย่างนี้นะครับในเชิงของการทางเลือกเนี่ยนะครับยิ่งเป็นผู้ผลิตเนี่ยก็ยิ่งเป็นทางเลือกมากขึ้น
้ อ่า ครับผม
ถูกต้องไหมในเชิงของของของเรานะ
ครับ
ในเชิงของช่างก็แน่นอนที่สุดถ้าเขาอยากจะมีส่งสัญญาณมาแล้วเรารับได้ลูกค้าต้องการติดตั้งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ติดตั้งไป
ฮะ อืม ครับ
นะครับฉะนั้นคุณก็มีทางเลือกเยอะแยะมากมายเลยแต่ในส่วนของผมเนี่ยผมคิดอย่างนี้ว่าเงื่อนไขและเวลามันผิดมันผิด
ฮะ อืม
มันผิดยังไงนะครับคืออย่างนี้พี่แจ
อ่า มันถูกแต่ผิดไหมยัง
<laughs> อาจจะเป็นไปได้นะคือมันผิดเลยแหละครับเงื่อนไขและเวลาเพราะอะไรรู้ไหม
เออ เออ
คือเพราะว่าอย่างนี้เพราะว่าวันนี้หนึ่งที่พี่แชร์พูดเมื่อกี้ว่าต้องไปตั้งเสาเบส
ใช่
ก็หมายความว่าคุณต้องส่งแล้วเนี่ยคุณต้องไปตั้งเสาภาคพื้นดิน
ไอ้เสานี้คือตั้งวันเดียวจบไหมยัง
โอ้โหมันไม่จบอะครับ อันที่สองเนี่ยก็คือช่องรายการที่จะต้องเปลี่ยนจากอนาล็อกมาเป็นดิจิตอล
ครับ
อันที่สามผู้ผลิตรายการจากดาวเทียมเนี่ยจะลงไปส่งเป็นทีวีอนาล็อกไอ้ที่เป็นทีวีดิจิตอลภาคพื้นดินเนี่ย
อ่าฮะ
ใครมันจะไปส่ง
อืม
ก็เพราะว่าวันนี้ส่งไปแล้วยังไม่มีคนรับเลยนี่คืออันที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สองเนี่ยนะครับเมื่อส่งไปไม่มีคนรับเนี่ยมันเขายังต้องไปเช่าสถานี คือหมายความว่าเขาเนี่ยต้องเช่าความถี่หนึ่งอันนะที่กสทชบอกมา
ชัด อ่าครับ
ที่บอกว่าคูปองเนี่ยทั้งหมดเนี่ยซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดในช่วงต่อไปว่าไอ้เจ้าคูปองเนี่ยนะครับมันมายังไง
อืม อ่า ครับ
แล้วก็ความคิดของที่เขาจะบอกมาให้ทำเนี่ยมันเป็นแบบไหนผมจะมาพูดในรายละเอียดเรื่องนี้ให้ฟังว่า
อืม
ทั้งหมดเลยเนี่ยมันจะเกิดได้หรือไม่ได้จากมุมที่เราผมวิเคราะห์ให้ฟังผมจะผมวิเคราะห์ในมุมของผมนะครับนะ
โอเค นั่นแสดงว่าอ้าวอย่างแรกสุดนะพวกเราต้องฟังไว้ก่อนว่าอนาล็อกดิจิตอลเนี่ยที่บอกว่าจะต้องเปลี่ยนเนี่ยมันก็สมเหตุสมผลนั่นแหละเพราะทุกประเทศมันก็เปลี่ยนกันหมด
ครับ ครับ
แต่อย่างที่บอกถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วเนี่ย เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเวลาจะรับเนี่ยต้องใช้อะไรรับบ้าง
ใช่
เมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วมันต้องมีกล่องและมันต้องมีเสานะครับใครยังไม่มีกล่อง
อืม ใช่
ก็คือรับไม่ได้นะไอ้สมาร์ททีวีที่ท่านมีอยู่เนี่ยมันรับต่อเน็ตต่อดู YouTube ต่อดูแอปเอิบอะไรเงี้ยได้แต่มันไม่เกี่ยวกับไอ้นี่นะครับมันคือมันคือต้องต้องเข้าใจ
ใช่ ใช่ ครับ ใช่
และบ้านใครที่ว่าโดนตึกบังบล็อกอยู่เนี่ยนะ
ครับ
คือคุณก็อย่าไปหมายมั่นปั้นมือว่ามันจะรับได้คือถ้ามันบล็อกจริงๆหนาแน่นแค่แค่นั้นน่ะ
ใช่
อนาล็อกดิจิตอลมาเนี่ยก็คือเดี้ยงเหมือนกัน
เหมือนกัน
ก็ต้องไปตั้งเสาส่งที่อาจารย์บอกแต่การตั้งเสาส่งอย่างที่บอกครับมันไม่ได้เป็นการอะไรอ่ะเป็นการตั้งง่ายๆ
ใช่ ครับ
ไอ้เสาที่ว่าเราเคยเห็นไหมมันเป็นสถานีใหญ่ๆเป็น
ใช่ สถานีทวนสัญญาณ เขาเรียกว่าทวนสัญญาณ
เออสถานี
repeater
ต้องไปตั้งที่สูงด้วย
ใช่
อ่าฮะ
ตั้งบนเขาบ้าง ตั้งบนตึกสูงบ้าง อะไรเงี้ย
ฉะนั้นเนี่ยคือในแง่ของเทคนิคก็ดูเขาบอกว่าดูเหมือนง่ายแต่จริงๆแล้วคือไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะต้องใช้เวลา
อืม ง่าย ใช่ครับ ใช่ครับ
จันถึงบอกว่าเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นเงื่อนเวลาสำคัญ
ใช่
อ่าอย่างที่สามที่จะบอกว่าจะเป็นเรื่องที่จะมาเจาะลึกให้ท่านฟังเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของจำนวนช่องช่องรายการที่จะมาเกิดขึ้นค่าใช้จ่ายที่มันจะมีขึ้นมาเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
เขาจะมีอะไรนะเขาจะมีนโยบายยังไงแล้วมันจะมาประกอบกับเรื่องของการที่ว่ามันจะเกิดไม่เกิดเนี่ยอันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ ใช่
ติดตามสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาพบกันครับ
ครับ ครับ